ได้ถึง ยี่สิบสี่ กล่องในรอบนี้ เดี๋ยวลองดูกันว่า ยี่สิบสี่ กล่องได้เท่าไหร่ โป้งเข้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก้อนว่ะ รับ Holy นะพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สามคลิกนะ
เออ
รับ Holy แล้ว ไป รับโกแล้ว Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม โอ เอ็กซ์ Next Generation กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับกันอยู่กันที่เมือง Eastloot นะครับ เราจะมาต่อออฟธาตุกันวันนี้ก็คือเราจะมาทำแหวนวงนี้ต่อกับ หก เจ็ด วันนี้ความหวังก็อยากจะได้สักถึงสักอย่างน้อยก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด หรืออยากได้ เก้าเก้าเก้า หรือ แปดเก้าสิบ นั่นเองนะฮะ จริงๆผมทำอีกวงขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้เป็น สองสองสอง แต่พอดีว่าล่าสุดในตลาดมันมีตัวเจ้าหิน Starlight Enchantment เริ่มเข้ามาขาย ผมก็เลยคุยกับทีมงานเพื่อนๆว่า เราดันอันนี้ให้สุด เก้าเก้าเก้า ไปก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยย้ายเอา ตรงนี้อาจจะอาจจะประหยัดกว่า เพราะวันนี้เรามีจานออฟกับก้ามาด้วย สวัสดีคนดูให้หน่อย
ดีครับ
อืม ใช่ป่ะออฟ ถ้าเราย้ายย้ายเอาน่าจะคุ้มกว่าใช่ไหมอีกสองอันที่เหลือ หลังจากที่เรานั่งคำนวณกันวันก่อน
ผมขวา
อืมมัน
ผมขวา
มันใช้ประมาณสี่ร้อยหกอันนะ ต่อจากจากสิบนะ สิบพอนมาถึงแปดเหมือนเมืองอิสุผมลองดูแล้ว ถ้าย้ายสิบช่องมันจะช่องละประมาณร้อยสองอัน ก็เลยว่าวันนี้เราเลยจะมาดันช่องเดิม ช่องนี้ให้มันเป็น เก้าเก้าเก้า หรือ แปดเก้าสิบ ก็ได้ ยังไงก็ได้ให้มันถึง ยี่สิบเจ็ด ให้มันปลดขั้นสี่นั่นเอง บอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆว่ากิจกรรมนี้กล่องที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดยังไงต้องเป็นกล่อง Enchant นะฮะ คุ้มมาก พยายามหาซื้อฟุตสลัดไปผมซื้อย้ำๆมานี่รอบนี้ผมไม่ได้ตกเลยไม่ได้ตกปลาเลยนะ เอ้ยไม่ได้ไปเก็บผักเลย นี่เก็บมาได้ถึง ยี่สิบสี่ กล่องในรอบนี้ เดี๋ยวลองดูกันว่า ยี่สิบสี่ กล่องได้เท่าไหร่ โป้งเข้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก้อน อย่างเอานะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากกิจกรรมนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก้อน โอ้โห ก้อนละหมื่น ต้องมีหมื่นกว่าบาทอีกแล้วนะครับ อย่างน้อย เราจะเริ่มยังไงดีวะ จานออฟจานก้า ขี่สัตว์หรือไม่ขี่สัตว์ดีกว่า
เฮ้ยขี่ไว้ดิ
เอาหกหรือเจ็ดก่อนดี
หก
หกนะแปดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคหกนี่ต้องรับ
รับโฮลี่มารับโฮลี่มาแล้วกด
เชียเอาว่ะ รับ Holy นะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามสามคลิกนะ
เออ
รับ Holy แล้วไป รับโกแล้วไป โอ้โหมาว่ะคลิกยังนิ่ง
กดอีกรอบนึง
กลับไปกลับมา Holy ว่ะเฉีย
อุ้ยมาถึงก็เล่นเลย
ย้ายย้ายย้าย ย้ายแนวก่อนย้ายแนวก่อนลงลงมาคลิกละสามร้อยนะเมื่อกี้กดเออเออนี่ก็โดนไปพันห้าพันสี่พันสองนะ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราลองไปช่องเจ็ดบ้างเดี๋ยวลองสักทีหนึ่งอีกสักสามเจ็ด ไป
โอเค
ไฟ เจ็ด เจ็ดดิโอ้โหกูว่าโดนแล้ว
โอ้ย
กูว่าโดนแล้ว
โดนแล้วอ่ะกูว่ามันเอาแล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะ
กูว่าโดนแล้ว ยังไม่ต้องย้ายแนว
ปิดคลิปเลยป่ะ
เฮ้ยใจเย็นอ้าวปิดแม่ง
ยังไม่ต้องย้ายเปลี่ยนช่องไปก่อน
เออเปลี่ยนช่องอ่ะ
กดไปเลย
เดี๋ยวนะแปดหรือเปล่า รับปะต้องรับปะกะ
ต้องหรอก
แอดอือหือรับมันเดิมด้วยแอด โอ้เชี่ยเพื่อนหยาบว่ะ สี่สิบก้อนหายไปโดยไม่ได้เลยเลย โอ้โหอันนี้หยาบว่ะ
ออกไปเดินวนสักรอบไป
เออ วนๆแป๊บนะเพื่อนโหหนักว่ะ โดนไปสี่สิบก้อนแล้วแบบไม่ขยับเลยอ่ะ น่าเกลียดจัด โอ้โหนี่จะได้ป่าวว่าเก้าเก้าเก้าเนี่ย แปดแปดแปดจะไหวหรือเปล่าทางนี้
ยาก ยาก
เออกูดูทรงแล้วว่าน่าจะยากแน่เลยรอบเนี้ย
นั่นน่ะดิ
แรกๆอะขึ้นง่ายลองมาแล้ว
อืม
แก้สุดแก้สุดท้ายก่อน
จัดไปหก water มาเจ็ดหน่อยเฮ้ยเจ็ดมาเจ็ดโบนัสเจ็ดที
อ่า
เจ็ดทีทำเหี้ยอะไรต้องสิวะ เอาไงต่อก้า
เปลี่ยนแนวแล้วกดช่อง
ได้
กดช่องอื่นอะ
เอาช่องอื่นก่อนนะ
เล่นช่องอื่นบ้าง
ได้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 
อ๋อ ไปปั่นนี่ก่อน
อะไรวะ
ถอดถอด ถอดของไปออกไปดิ
อ๋อ ได้ได้ได้
มัน
สองอันพอปะ
มึงต้องไปดู ช่อง Enchant มั้งอะว่า ตอนนี้มัน อยู่ช่องอยู่อะไรอยู่อะ
อ๋อเออ
มันหก หกชิ้นหรือว่ากี่ชิ้นนะ
ตอนนี้เป็นไอ้นี่แล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดทุกชิ้น
ถ้าเอาออกไปมันจะเหลือ เอาออกไปอีกอันนึงก็ได้ถ้ามันติดแค่สี่พอ
จัดไป จัดไป สูตรจานก้านะครับมา
อืม
ย้ำช่องเจ็ดลาดนะพร้อมแล้วไป ไป เจ็ดได้ทีละไปโอ้โหเจ็ดเอิร์ธ อืม ไปช่องกลางไหมก้า
เปลี่ยนแนว
แนวนะ จัดไปอ้อมไปหลังแมวบ้าง เอาช่องกลางบ้างนะช่องล่างไม่ขึ้นก็ช่องกลางขอแปดได้แปดขอแปด แปด แปดดิโอ้โหบัดซบ
โอ้โห
เดี๋ยวกด
เชี่ย
แม่งยากจริงว่ะ
ช่องเดิมซ้ำๆอ่ะไอ้เหี้ยเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆเลยแบบ
เออ แต่เพื่อนปึ้ง
กด ลองกดถัดไปเลยเนี่ยหนึ่งเสร็จแล้วก็แบบขึ้นบนไปเลย
หนึ่ง เออ
ไม่ไม่
ไป เก้าดิโอ้โห
เดินลงมา
เอาหน่อยเฮ้ยแปดมา ไป
ออกมา
ไปช่องสอง
ไป
ไปช่องสองก่อน
เอาช่องสองช่องสองแปด แปดดิไอ้เชี่ย
กดอีกที
แปดโอ้เจ็ดว่ะ
แล้วเลื่อนช่องล่าง
จัดไปก็พร้อมแล้ว เก้า เอิร์ธก็ อีกทีอีกที ไอ้สัส
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวพอก่อนพอก่อน
โอ้โหร้อนแล้วว่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแม่งไม่ขยับเลยอ่ะ นี่ยี่สิบสี่จะได้ปะเนี่ย
อย่ารีบ
เออ
อาจจะได้แต่ไม่ได้ไฟอะ
เออเพราะอีกยี่สิบสี่มันขายเวลเดียวแต่ไม่รู้จะได้ไฟ ลองลองสูตรบอลลูนหน่อย ลอง แล้วก็แตงแตงหน่อยแม่งเอ้ยเมื่อกี้ร้อนเลยกู นี่ตาต่อตาฟันต่อฟันหดเข้าไป จะหมดแล้วด้วยเชี่ยเอ้ยเอาวะ
เอากลางก่อนเดี๋ยว เอาอันสองก่อน
จัดต่อ ขอแปดนะครับ แปด เจ็ดโฮลี่อีกทีอีกที ขอแปดได้แปด
อีกทีแล้วลงล่างแล้ว
แปด จัดไป รับพอยซันมาแล้วเจ็ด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 อะไรเราแปดของโฮลี่ โอ้โหหัวใจกูจะวายว่ะเพื่อน สองสองร้อยอันกูได้มาสองเวล สัตว์
เฮ้ยใจเย็น
ปกติกูลองแล้ว
อ๋อ ขอขอสักยี่ยี่สิบสี่ได้ปะวะอีกเวลหนึ่งอ่ะให้มันได้ยี่สิบสี่อ่ะ
เอาดิ เนี่ยสี่คลิปอะเอาไหม
เนี่ยก็กดอันเนี้ยไปอีกอันหนึ่งแล้ว
เออรับโฮลี่มาแล้วก็
ก้าวไป
เก้าไฟโอ้แปดลม รับมาก่อนรับมาก่อนเหลืออีกประมาณสองคลิกนะอีกสองคลิกต้องได้เก้าไฟ ยากบอกเลยเชี่ย โอ้ย เก้า โอ้ยลำบากแล้วมึง
เปลี่ยนแนว
อืมเดี๋ยว
สองที
สองทีว่ะ โอ้ยมันไม่พอต้องเก้าเท่านั้นนะต้องเก้าไฟเอาละครับ ขอเก้าไฟนะ จะได้ปะวะ เก้าโอ้โหเจ็ดว่ะ ที่สุดท้ายแล้วว่ะมึงสองร้อยก้อนกูได้สองเวลไม่ตรงสายด้วย เจ็บว่ะ มึงว่าได้สองคลิกแก้เจ็ดตรงกลางให้มันเป็นแปดดีกว่าไหม
เอาดิ
แต่มันจะไม่ตรงแค่นั้นแหละ
เออเอามาลองกดเผื่อมันขยับมาแปด
แต่ยังไม่ได้ใช้ก็
อืมยังไม่ใช้ดันเวลมาก่อน
ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็กดไปก่อน
มา โอ้โหนี่แค่จะเอาให้ถึงขั้นแบบแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้ายังไม่ได้เลยเอานะครับสองคลิกสุดท้าย
ยาก ใช้น้อยจริงแต่ยาก
อืมขอแปดแปดหน่อย ช่างแม่งแล้วกันทีสุดท้ายนะครับในวันนี้ของเราร้อยเก้าสิบสองก้อนได้มาสองเวลจะเป็นสองเวลไหมขอแปดไฟ แปด รีไฟไอ้เจ้าโฮลี่อีกโอ้
มันต้องกดวันจันทร์วันนี้มันวันพฤหัสแล้ว
เออว่าลืมปกติออฟแมวแก๊งเรากดวันจันทร์
วันจันทร์นะเอาจริง
อืม
แต่วันนี้หนักจริงวะ
วันนี้หนักจริงว่ะ วันวันก่อนเราได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะ ไอ้วันที่มาครั้งแรกสองร้อยห้าสิบก้อน
ใช่
ไม่แต่แต่ลองแล้วไอ้เหี้ย เวลาทำขึ้นเจ็ดแล้วพวกออปชั่นแม่งยาก
จะไปแปดเก้าอ่ะเหรอ
ใช่ แบบไอ้เหี้ยหนึ่งถึงเจ็ดอะใช้ก็
อืม
เกือบเท่าแบบ เอาแปดเอาเก้า
โอ้โหเฮียหนักตรงนี้หนักเลย วันนี้นะครับสรุปเลยนะมาตอนมาเรามีออฟเป็นไฟล้วนนะหกเจ็ดแปด ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น แปดเจ็ดแปด ใช้อีกร้อยเก้าสิบสองก้อนโอ้กูจะบ้าได้มาสองเวล อืม เซ็งเลย วันนี้ก็คงประมาณนี้นะเพื่อนๆเจ็บเจ็บหนักๆเลยบอกเลยจุ้งๆยังไงออฟไฟต้องมาแก้เก้าเก้าเก้าแน่ แต่อีกสองอันเราจะย้ายไม่ย้ายถ้าย้ายเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะว่ามันใช้ทุนประมาณเท่าไหร่และคุ้มไหมกับการย้ายถ้าเทียบกับการที่เราต้องมากดเองเนาะ ยังไงวันนี้คงประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ